โอเคเอานะครับเสียงกราพวกผมยันจังอีกเช่นเคยนะผมยันในป่องผู้นี้ก็กองน้ำมหาศาลมากมายนี้นั่นเองนะผมก็อยู่เกม Yandere Simulator กันอีกครั้งหนึ่งนะผมใน update วันที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกห้า นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเหลืออะไรที่เราเล่นได้บ้างในวันนี้แล้วกันนะครับผมแม่ โอเคก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับตัวไอ้ถังน้ำรอบนี้ update เพิ่มเติมนะครับผมเราสามารถจะเทน้ำจากตอนที่เราถือถังนั้นนะผมคือแทนที่เราจะต้องใส่ในไอ้ตัวกดน้ำอ่ะเราสามารถจะกดวางตำแหน่งแล้วกด E เนี่ยปุ๊บไปแล้วก็ผมเป็นหนองน้ำเป็นกองน้ำขึ้นมาเลยนั่นเองนะผมอันนี้เป็นกรณีที่เราจะวางกับดักน้ำเพื่อที่จะทำไอ้ chain combo ของตัวน้ำไม่ให้ใช้เวลานานนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราจะ ไกแค่ถือถังนั้นนี่คือไม่ให้เห็นเลยนะผม คืออะไรครับเนี่ย อันนี้กรณีที่ไม่ได้ถือในช่วงที่เป็นช่วงทำความสะอาดของโรงเรียนนะผมก็คือช่วงตอนเย็นตอนหลังจากเลิกเรียนก็ไปเนาะที่ถือได้ช่วงนั้นนะผมอันนี้ไม่ได้แต่ตัวที่เป็นไอ้ที่กดน้ำอ่ะถือได้นะผม ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะโอเคก็อาจจะลำบากหน่อยในการที่วางแท็บตัวนี้ในกรณีที่เราจะวางในช่วงที่ต้องการวางนะผมหรือวางในห้องเรียนอาจต้องแอบแอบกันหน่อยก็ว่าไปนั่นเองนะผมอันนี้คือบังเอิญออกมาพอดีเจอพวกนี้นะผมพอดีเห็นแล้วก็จบเลยแต่ก็คือถ้าเกิดกรณีใช้อันเดิมอ่ะอันที่เป็นไอตัว ที่กดน้ำนะโอเคเดี๋ยวผมเร่งเวลาหน่อยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เรากด easter egg ไว้แล้วจะได้แบบว่าประหยัดเวลาในการใช้งานพวกนี้นะผมอันเนี้ยยังน่าจะได้อยู่นะผมไม่ได้มีปัญหาโอเคส่วนที่กดน้ำยังเหมือนเดิมนะโอเคเราแบกไปไหนมาไหนได้นี่เห็นนะผมไม่มีปัญหาเรื่องคน alert นะโอเค ถังน้ำไม่ได้เฉยอันนี้ได้นะโอเคก็นั่นแหละได้ข่าวว่าถ้าเกิดเราวางกับดักต่อหน้าคนอื่นอ่ะจะเห็นแล้วจะออก alert ได้นะผมแล้วก็มีการ เปิดเพิ่มเติมในการที่เราแก้พื้นที่การวางกับดักด้านเองนะผมซึ่งดีกว่าเดิมเยอะนะผมที่เคยผ่านมาคือมันแบบว่าวางแล้ววางเลยวางพลาดแล้วมันก็เจ๊งนะผมวันนี้สามารถแก้ได้ด้วยเดี๋ยวลองดูว่าจริงไม่จริงนะกันนะผมเผื่อมันไม่จริง หรือมันไม่ได้บักว่าไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะโอเคเดี๋ยวใส่ของเหลวทั่วไปก่อนนะผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปลองดูว่ามันจริงไม่จริงนะผมตอนหน้าคน นิดหน่อยก็พอแล้วกันนะเอาแค่นี้น่าจะได้อยู่เนาะแบบเอานี่ได้ไหมข้างหน้าเลยนะโอเค สองสองข้างหน้าแล้วกด คิว ข้างหน้านะผมปึ๊บนี่ไงไหมตก alert ขึ้นมานะโอเคว่าทำอะไรเนี่ย ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่างงแล้วก็คุยต่อนะผมแล้วก็ตกใจเฉยๆคล้ายๆถือของเมื่อกี้แหละนะผมแต่ว่าเป็นกรณีคนทั่วไปก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะผมนั่นเองนะแล้วก็นี่ไงไหมสังเกตดูจะมีปุ่ม Q นะผม remove trap ได้อ่าก็คือสามารถจะกดวางใหม่แล้วก็โดน alert ใหม่โอ้อย่างนี้ได้เหรอ โอเคข้างหลังได้ป่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองดูคนนี้สิอาจจะเพราะอยู่ข้างหลังนะโอเคหลบหลัง หลังอันเนี้ยอาจจะแอบได้ก็ได้นะผมอ่ะปึ๊บโอ้ อาจจะมุมกล้องของมันเนาะแค่มุมเมื่อกี้มันเห็นไม่เห็นก็ไปเหรอ แปลกๆดีนะโอเคอ่ะถอดใหม่ใส่ใหม่ถอดใหม่ใส่ใหม่ไม่เห็นแล้ววะ เอ๊ะเห็นแล้วเหรออีกแล้วเหรอ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะโอเคงงๆนิดหน่อยนะผมแต่นั่นแหละก็คือหลักๆคือถอดได้แล้วนะผมตอนนี้ของแบบเพชรเปลี่ยนที่ได้เผื่อเราพลาดได้เองนะครับผมด้วยแล้วก็ในกรณีไอ้ที่วางเหมือนเดิมน่าจะได้ไหมผมวางทันทีแล้วก็โดนเลยไม่น่ามีปัญหาเลยปะโอเคเดี๋ยวนะอ๋อแค่อันนี้เราไอ้นั่นนะแอบฟังเฉยโทษที sorry กดนะผมโอเคเนี่ยสาดน้ำได้เหมือนเดิมนะโอเคป่ะเอ้าใครเห็นรุ่นพี่เห็นเนาะ
What the hell is wrong with you?
อะไร ของคุณเนี่ยถอยไปนะเว้ยอะฮะ
Get away from me!
อันนี้พอเห็นเราวางกับดักใช่ไหมก็เลย alert ใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวกับไอ้เรื่องสาดน้ำเนาะ ใช่ไหม มันติดกับของกันก็เลยไม่ชัวร์นะโอเค
He knows the truth about
แต่นั่นแหละ update ไปปรับขึ้นมาคือมีข้อดีข้อเสียนะผมต่างออกไปนั่นเองข้อดีก็คือเราเปลี่ยนที่วางได้กรณีวางพลาดหรือล้มนะก็ว่าไปนะผมแล้วก็ข้อเสียก็อย่างที่เห็นนะ <laughs> วางต่อหน้าคนบางคนไม่ได้คือไม่ได้เลยนะผมต้องแอบแอบเนียนวางนั่นเองนะผมก็คือน่าจะห่วงแค่ตอนวางนะโอเคคือวางอย่าให้เห็นก็พอก็ว่าไปนะผม เดี๋ยวผมลองกับรุ่นพี่ไหม ตรงเนี้ยลองรู้ว่ารุ่นพี่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ารุ่นพี่เดินมาข้างหน้านะผมโดยที่รุ่นพี่ต้องไม่เห็นล่วงหน้าได้ไหมเนี่ยถอดได้ใส่ได้นะโอเคเดี๋ยวรอดูรุ่นพี่เดินมาตัดหน้าตรงนี้ว่าจะโดนหรือเปล่านะผมใครแล้วไม่ลองนะโอเคผมว่าจะลองนี่แหละพอดีนะผมด้วยมันเฉียดมาตรงนี้อ้าวโดนโดนเดี๋ยวนะอ้าวเดี๋ยวนะได้ข่าวคนหน้ามาก่อนคนหัวเขียวมาก่อนโดนคนส้มเฉย เดี๋ยวเราอาจจะรอตอนเวลาอื่นไหมแบบไงดีรุ่นพี่ ไอ้นั่นได้ปะหัวร้อนแล้วก็ล่อรุ่นพี่มาได้โอเคเนี่ยนะ ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคโอเคถ้าเราให้หัวเราะเดินวนฝั่งหนึ่งมาแล้ววางไว้ตรงตอนที่ขากลับอาจจะได้นะโอเค ถ้ารุ่นพี่ไม่เห็นก็ดีมากนะมันก็ไม่เห็นเนาะหลังตรงนี้พอดี บอกว่า เนี่ยตรงนี้ปุ๊บไม่เห็นอ่าดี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 รุ่นพี่ไม่เห็นนะครับผม โอเค อ่ะรอขากลับนะโอเครุ่นพี่โดนอันนี้จะเป็นไรไหมจะโดนน้ำได้หรือเปล่านะโอเครุ่นพี่กลัวน้ำหรือเปล่านั่นเองนะผมเดินมาปุ๊บหลบได้ ก็เหมือนกับคนไอ้นั่นเนาะพวกคนที่พลังสูงพวกนั้นนะผม อ่ะตอนนี้ที่เหลือลองต่อไปนอกจากแค่ลองเรื่องนี้มาลองดูระบบไอ้นั่นนะผมไฟฟ้านะโอเคว่ารุ่นพี่โดนไฟฟ้าได้หรือไม่แล้วกันนะผมเราลองกับไอ้ตอนโดนน้ำไม่ได้แล้วแต่ลองไฟฟ้าน่าจะได้ปะถ้ารุ่นพี่ไปน่าจะไม่เป็นไรนะผม <laughs> สักหน่อยหนึ่งมาลองดู โอเคลุ้นนะโอเคทุกคนคิดว่าไงบ้างตายไม่ตายนะผมผมว่าน่าตายแต่บั๊กนะโอเคปุ๊บไปเออเป็นไง รุ่นพี่สะดุ้งเหรอ <laughs> ช็อกโอเค ค้างแล้วนะผมอุ้ยตกใจเอ๊ะ
Are you okay?
เธอโอเคไหมคุณพี่แหละค่ะรุ่นพี่โอเคอ่ะรุ่นพี่โอเคเหรอ ทำจริง รุ่นพี่ยังคงนิ่งเหมือนเดิม รุ่นพี่บอกรุ่นพี่โอเค
นานี้
<laughs> รุ่นพี่โอเคจริงเหรอเมื่อกี้มันมันสะดุ้งนะสะดุ้งอ่ะ คือหลบได้หรือเปล่าหรือไงวะ คือสะดุ้งเพราะอะไรอันนี้ไม่ชัวร์นะผมเหตุผลที่สะดุ้งอ่ะ <laughs> ประเด็นคือลองซ้ำไม่ได้ด้วย <laughs> คือถ้าเหมือนรุ่นพี่หลบได้ปะ ไม่ก็รุ่นพี่ก็โดนแล้วแต่ไม่เป็นไรอะ ดูไม่ออกนะโอเค คือตรงส่วนนี้ผมว่าอยากลองหลายอย่างกันนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยลองกันหน่อยตอนนี้มันไม่ได้ไงไฟฟ้ามันไปแล้วก็เลยคิดว่า ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาลองทีหลังนะผมไปลองอื่นก่อนนะว่าเช่นไอตัว สีนะผมกับตัวที่เป็นน้ำมันนี้มันสาดได้หรือเปล่าอะไรก็ว่าไปนะผมหรือว่าจะมีการใส่ได้หรือเปล่าไม่ได้ลองนะโอเค ก็ตรงนี้จะมี ตรงนี่เนาะเนี่ยแต่มันเดี๋ยวนะแล้วใส่ถังได้ปะจะว่าไปผมไม่เคยลองนะโอเคเนี่ยมันใส่ได้ตัวเองใช่ไหม มันใส่สีไม่ได้เนาะดูสิเนี่ย เอาผมลืมเดี๋ยวนะหรือผมต้องกดใส่น้ำผมวะเออใส่น้ำก่อนแล้วค่อยใส่สีปะ คือตรงนี้มันเขียนนี่ไงว่าไอ game จะจดจำพื้นที่ที่มีแอ่งน้ำหรือว่าตำแหน่งของของเหลวนะผมก็จะมีน้ำเลือดแก๊สแล้วก็สีน้ำตาลนะผม เวลาโหลด save ได้ผมว่าคิดว่าจะมีนี่ไงไอตัวที่เป็นใส่สีอ่ะโอเคมีค้นดูใน update ปีแล้วมามีจริงด้วยว่ะ <laughs> ตรงส่วนนี้นะผมนี่ไง feature หาถังแล้วก็ไอ้ bucket of brown paint ใน Art Club นะผมซึ่ง เนี่ยสีที่สามารถจะ add ไปใน bucket of water ได้แล้วมัน ใส่ไงวะเดี๋ยวนะผมบอกว่าใส่ในนั้น add ไปได้แต่ผมก็มีน้ำแล้ว มันไม่มีปุ่มให้ใส่สี ทำไมวะมันนี่ก็แต่มองตัวเนี่ยมองแน่หนานะ <laughs> ให้ตายสิโอเคยังหาวิธีเรื่องสีไม่ได้นะมันได้แต่เทตัวเองนะผมช่างมัน <laughs> ก่อนแล้วกันนะโอเคส่วนน้ำมันก็ผมไม่ชัวร์ว่าเราใส่ไอ ตัวถังน้ำมันได้เรื่อยๆหรือเปล่านะโอเคเขามีถังเดียวนะผม คือเทได้แหละมันก็เหลืองๆแบบนี้ <laughs> นะเอาไปสาดได้เหมือนกันนะคิดว่า เดี๋ยวผมจะลองดูด้วยว่าน้ำนี้สามารถจะไฟฟ้าช็อตได้หรือเปล่านะผมแล้วก็จะเกิดปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่าต่อเนื่อง combo ได้หนักกว่าเดิมหรือเปล่าหรือมันแค่เฉยๆทั่วไปหรือว่าไงกันแน่แล้วกันนะผมกดไปในนี้ใช่ไหมใส่อันนี้ add ไปนี่ไง อ่านี่เป็นสีเหลืองแล้วโอ้โหจอ อืมก็สามารถสร้างกับดักได้เหมือนกันนะโอเค อ่าเดี๋ยวลองดูตัวหน้าตากันนะไหนๆก็มันไส้คนนี้แหละเอาแต่แบบสนใจ no good no good ทั้งสิ้นรัวๆนะโอเค อัดนึงอ่านี่ไงน้ำเหลืองใส่ไปเลยเป็นไงบ้าง
What is this?
อะไรเนี่ย อืมกลิ่นเหมือนน้ำแก๊สเลยนะเนี่ยน้ำนองสีเหลืองนั่นเองนะผมแบบโทนสีต่างกันชัดเจนนะผมด้วย
Smells like gasoline?
โอเคก็คือสามารถทำเนี่ย น้ำเหลืองเป็นทางได้เหมือนกันนะโอเค
Can't go to class like this.
เดี๋ยวขอลองดูทีนึงนะว่ามันใส่เพิ่มได้หรือเปล่านะโอเคหรือว่ามันได้แค่ทีเดียวจบนะผมด้วยนะ น้ำมันมีหรือเปล่าเผื่อมีจะได้แบบไปได้เรื่อยๆ นะ โอ้ได้เหรอ เฮ้ยถ้าได้นี่ผมว่ามันดีกว่านั่นนะมันดีกว่าน้ำด้วยซ้ำเพราะมันแบกไปแบบทั้งถังแล้วก็ทั้งน้ำมันได้เนาะเป็นคู่กันนะนึกออกปะเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนว่าเราใช้น้ำมันในการไฟฟ้าช็อตหรือเปล่านะผมถ้าเกิดได้ผมอาจทำ combo แทนที่จะใช้น้ำทั่วไปนะผมเราสามารถจะใช้น้ำมันแทนแล้วก็รากทั้งห้องเรายาวให้ทั่วๆแล้วก็ตุ้มทีเดียวแบบอัดไปทั้งชั้นได้แบบง่ายๆนะผมถ้าเกิดว่าเราเวลาให้แบบเหมาะแล้วก็เคลียร์ พร้อมกันทุกคนนะผมน่าจะได้ผมว่า <laughs> มีไอเดียแล้วต้อง test หลายอย่างก่อนนะโอเคเพิ่มเติมนะผม โอเคมาเดี๋ยวลองดูนะโอเคเทไปแล้วก็สมมติผมลาดทำวงกลมๆแล้วกันนะผมเนี่ยอุ้ยเดี๋ยว <laughs> เห็นได้ไหม โอเคเห็นก็ช่างมันเนาะตอนนี้เห็นก็ช่างมันก็เท หยิบลาดนะโอเคเนี่ยอารมณ์เหมือนตอนนี้มีคนฉี่เป็นทาง สภาพย่ำแย่มากนะโอเคแต่เอาเถอะไม่ได้แคร์นะผม I don't care คือหยิบขึ้นมาปึ๊บขึ้นมาแล้วก็เนี่ยลาดเป็นทางมันผมเขาจะเห็นก็ช่างมัน ใครสนกันล่ะครับโอเคลาดเป็นทางไปผมจะวนรอบหนึ่งก่อนนะโอเคดูความพยายามในการวน <laughs> อะไรเนี่ยว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนกันแน่นะผมมันเหนื่อยนะผมว่าใช้เวลานานมากนะผมแต่คือต้องทำแบบว่าให้รู้ combo ก่อนว่ามันหมุนเป็นวงได้อะไรเงี้ยถูกต้องจัดการลากกับทั่วๆได้จริงหรือเปล่าจะได้แบบรู้ว่าเสียเวลาไปแบบโดยใช้เหตุหรือเปล่านะผมด้วย โอเคเรียบร้อย วงกลมสวยงามนะครับผมที่เหลือแค่เราปาไปแล้วมันจะระเบิดหรือเปล่านั่นเองนะครับผม ลุ้นกันดีกว่านะผมอ่ะหนึ่งสองสามไป ไม่นะ no no ไม่ไม่ระเบิดจริงเหรอ น้ำน้ำมันนะน้ำมัน ต้องน้ำโอเคงั้นเดี๋ยวลองนี้ไหมลองดูว่าถ้าเกิดเราเราวางน้ำแบบเชื่อมกับน้ำมันอะไรเงี้ยมันจะเออมันจะได้หรือเปล่าเนอะโอเคคือไอ้ตัวน้ำมันต้องเดินเข้าห้องน้ำแล้วออกไปเข้าออกเรื่อยๆไงแต่ต่อทางได้มันเสียเวลามากๆนะผมถ้าใช้นี้ได้จะดีไง อืมเหมือนจะไม่ได้นะผมว่าดูแล้ว ลองดูอ่ะอ่ะแต่แต่ นั่นไงไม่ได้จริงด้วย <laughs> ลืมไปว่าเราว่า เออใช่ถ้าเราว่าโอเคเทน้ำไปตรงตำแหน่งที่มีแบตเตอรี่รถยนต์ปั๊บมันตุ้มเลยแล้วเมื่อกี้เห็นนะผมว่าไม่ได้ไอ impact ไปโดนไอตรงน้ำมันตรงส่วนอื่นรอบๆข้างนะผมโอเคแปลว่าเราใช้น้ำมันทำ combo ไม่ได้นะผม อ๋อเดี๋ยวนะสีอยู่นี่นี่หว่าอ๋อผมผมจำที่สีผิด อ๋อสีน้ำตาลอยู่นี่เออเออใช่จริงด้วยผมผมลืมไปผมไปจัดการไอ้ตรงนี้ทับตัวเนื้อสี มิน่าล่ะ งั้นน่าจะใช้ได้เนาะไอ้ถังใส่สีน้ำตาลโอเคโอเค โอเคตรงนี้ใช่ไหม ไอ้ brown paint นี่ไงกด อ๋ออ๋ออ๋อมันใส่ ใส่ได้เลยอ๋อ นี่ไงใส่โอเค add ในนี้ก็ได้นะผมอ่าโอ้น้ำขี้เนี่ย add ในนี้ก็ได้โอเค ก็เป็นแบบแกงน้ำขี้นะผม โอเค อืมก็สามารถจะเทน้ำขี้ไปได้ก็คือจะเป็นเนี่ยแอ่งน้ำขี้นะผมปึ๊บโอ้โห โอเคโอเคโอเค ใส่โดยตรงก็ได้เหมือนกันนะแปลว่าเราสามารถจะทำ combo ได้เหมือนกันนะผมโดยการใช้ตรงข้ามกันอยู่ตรงนี้เสร็จแล้ววางไปเลยทะลุไปเลยอึ๊บนี่ไงสาดไปได้นะผมมีหมุนได้ด้วยอะไรเนี่ยอีน้ำตาลแย่ๆนะโอเค อืมเดี๋ยวลองดูด้วยนี่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดกรณีอันเนี้ยมันใช้ไฟฟ้าได้อาจจะดีเหมือนกันนะผม <laughs> ต้องลองหลายอย่างแล้วลองดูว่าสีน้ำตาลมันอาจจะช่วยคล้ายน้ำหรือเปล่านะโอเคโอเคได้หรือเปล่าปุ๊บ ไม่ได้ทำไมอ่ะมันก็แค่สีไม่เหรอ ไม่ได้โอเคไม่ได้ก็ไม่ได้โอเคสุดก็คือได้หมดทุกอย่างนะผมยกเว้นไอ้อุ้ยเดี๋ยวไหลเป็นตำแหน่งด้วยโอ้นี่ไงโอเคผมแค่จะลองดูว่าไอ้นั่นนะมันทะลุผ่านตำแหน่งไอ้กำแพงนั้นหรือเปล่าไงมันไหลที่นึงทางฝั่งนี้ด้วยนะโอเคแล้วก็ที่ถังสีกับน้ำมันที่เราเติมต่อเนื่องได้ทั้งคู่นะโอเคแต่เราไม่สามารถจะใช้มันทำพวกไอ้ combo reaction ต่อเนื่องได้นะผมอันเหลือแค่จุดไฟมันมีการเผาต่อเนื่องได้หรือเปล่านะโอเคที่อยากลองตอนนี้นะผม อ่ะลองดูอันนี้โอเคแล้วสีนี่เหรอ เดี๋ยวนะมันออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลวะ ฮะเดี๋ยวนะ เอ้า เดี๋ยว น้ำผมเป็นนี้แล้วเหรอเดี๋ยว น้ำผมเปลี่ยนไปมันน้ำตาลเฉยเลยเดี๋ยวนะสุดคืออันนี้มันติดขี้แล้วไม่หายเลยนะ แป๊บนึงนะขอขออนุญาตไปลองน้ำทั่วไปก่อนนะโอเคว่ามันเป็นไงนะผมมันแปลกๆมันสีมันเปลี่ยนไปแล้วเฉยเลย สีมันเป็นสีแบบน้ำตาลเฉยเลยตอนนี้นะผมแบบงงๆเลย หมายสิโอ้แต่ what what ไม่หาย <laughs> ทางนี้ไม่ อ๋อสมมติว่าคือทุกอย่างที่เป็นกรณีใส่ อ๋อเพราะเราใส่โอ้ไม่ติดนะ <laughs> ใส่มาครึ่งนิดนึงด้วยคือน้องเนี่ยเริ่มบักแล้ว ก็คือโอเคใส่นะสมมุติเราใส่เดี๋ยวนะกรณีนี้ใส่เข้ามาแล้วใส่นี้ได้ปะบีดได้ปะเทให้สะอาด ประกายขี้ <laughs> คืออะไรวะเนี่ยแบบ ความใสของขี้มาแล้วกลายเป็นสีนี้ยาวๆเลยเหรอไม่หายโอเค เป็นแบบสัตว์ตั้งต้นเนอะไอตัวน้ำตาลน้ำตาลอ่ะต้องเปลี่ยนถังใหม่ <laughs> เป็นความรู้ใหม่นะผมเรื่องถังนะโอเคว่าโอเคเนี่ยปกติแล้วโอเค ใช่ <laughs> ไหมเดี๋ยวลองใส่นี่แทนนะโอเคดูว่ามันหายยังนะผมปึ๊บเข้าไป เทใหม่หายแล้วโอเคผสมสีกันแล้วนะผมแบบไปเรื่อยแล้วนี่ผมไปเรื่อยเลย อันนี้ผมลองดูกรณีจุดไฟเฉยๆนะโอเคว่าโดนน้ำมันสาดด้วยวิธีนี้มันจุดไฟเสร็จแล้วมันก็ โดนร้อนหรือเปล่าหรือโดนอะไรไงหรือเปล่านะโอเค อ่ะตำแหน่งนี้จะได้ผมว่านะแล้วกดวาง อู้ไหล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 เฉยโอเคโอเคโอเคได้แหละผมว่าเนาะ อันนี้ได้มา ฟึบตรงนี้นะผมนี่ไง นี่น่าจะโดนแล้วก็เนี่ยโดนไฟเผาด้วยใช่ไหม <laughs> ใช่แหละมั้งผมว่าอ่ะเดี๋ยวผมวางเผื่อไว้นะผมเพิ่มนิดนึงกันนะฟึบโอเค ถ้าเขา มาตรงเนี้ยโดนสัตว์น้ำมันไปแล้วไฟข้างหน้าก็จะมีนี่ไง combo นี่คือเผาเราด้วยเผาเขาด้วยนะผม <laughs> แต่คิดว่ามันจะเผาแค่เขานะผมว่าน้ำมันข้างหน้าไม่น่าเป็นไรมากนะโอเคแต่เผื่อไว้เผื่อเขาระบบมีการทำให้มันได้ในหนมด้วย ฟึบไปเนี่ยโดนแล้วไม่โดนไฟเหรอ เอ้า เดี๋ยวนะไม่โดนไฟ <laughs> อ่ะจุดเบรกได้ไหมฟึบเนี่ยได้โอเคแต่ แต่เพิ่งตายเพิ่งตายนึงเทมาโอเคหยิบมาสาดใส่เดี๋ยวไม่ได้ไม่ทันเนี่ยโดน <laughs> เนี่ย ลงไปโดนไฟก็ไม่เป็นไรนะโอเคน้ำมันสาดเพิ่มเติมก็ไม่เป็นไรนะผมที่เห็นว่าคือตัวไอ้รอยน้ำมันตรงเนี้ยที่ตอนนี้ทำไว้นะผมยังไม่เป็นปฏิกิริยาที่ต่อต่อกับไฟที่ผมทำไว้นั่นเองนะผมทำให้ combo ที่ผมคิดในหัวไม่ได้จริงนั่นเองนะผมน่าเสียดายมากเลยโอเคส่วนตัวคิดว่าเสียดายนะผมที่มันใช้หรือต้องการไม่ได้นะผม แต่ก็ช่างมันแล้วกันนะโอเคส่วนกรณีไอ้ที่เราถังเก่าที่มันใส่แล้วมันสีเหลืองก็จริงแต่มันเราเทเราไปมันเป็นสีน้ำตาลนี่นะผมใช่ไหมลองดูว่าถ้าเกิดกรณีเนี้ยเราใส่ ไอ้นี่ไปในนี้เสร็จแล้วเราเอาแนบไปใส่เนี้ยจะเป็นไงนมเป็นสีกันแน่นม น้ำตาลนี่ไง <laughs> มันโอเคน้ำตาลถาวรจริงนะผมไอ้อันที่อยู่ในถังสีนี่คือแบบถาวรแล้วก็เปลี่ยนสถานะน้ำให้กลายเป็นสถานะแม่น้ำด้วยนะผมค่อนข้างแปลกดีแต่ก็นั่นแหละโอเคสุดก็คือเรียนรู้เพิ่มเติมระบบตรงนี้ได้ก็น่าสนใจนะโอเคมีหลักการการวางตำแหน่งการใช้เอาพวกนี้ไม่ไม่เป็นไรอะ ทะลุตัวนั่นเนี่ย สายทะลุตัวแล้วทะลุแขนเรียบร้อยแล้ว no problem ทำไมอ่ะพวกเจ้าไม่ไม่มีปัญหากับมันเหรอเนี่ยพวกเจ้าจ๋า เอาเขาอุ้ยเขาไหนเฉย มีได้ปัดทะลุไปเลยปึ๊บมันไส้ไปไหนวะเนี่ยยังแบบยังหนักมากนะโอเคติดเป็นแบบส่วนหนึ่งกับกำแพงร้อยแล้วตำแหน่งเดี๋ยวนะบั๊กปะเนี่ยอย่าบั๊กนะบั๊กไปแล้วนะโอเคผมว่า สุดสุดปลายนี้ปึ๊บอย่าไปหยุด <laughs> ไม่ได้ไม่นะสายบั๊กอีกแล้ว ไอ้นี่ที่ผมอุตส่าห์จะวางให้มันไอ้เนี่ย ขยับเด้งไม่เด้งอ่ะ นี่ไปไหนเนี่ยเปลี่ยนที่ใหม่ละ
You wanna go?
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟเฉย เดี๋ยวเราเราแค่จะให้มันเออมาเดินมาชนไอ้นั่นไงข้างล่างที่เป็นสายที่บอกผมวางพลาดไปมันไม่ไปเฉยอ่ะมันมันเมินข้ามโอเคได้เรียนรู้เรื่องนี้นะผมเพิ่มเติมก็คือสมัยนี้จะใช้น้ำมันได้ใช้สีได้ก็ว่าไปแต่ก็คือแค่ ทำให้มันดูแบบมีคอมเมนต์เปลี่ยนไปเฉยกับไอ้จุดไฟได้เนาะแต่ส่วนของไอ้ไฟฟ้าช็อตอะไม่ได้นะผมนอกจากน้ำไม่ได้เลยนั่นเองนะผมกับก็กรณีเลือดผมว่าน่าจะไม่ต่างกันเนาะก็เลยมันจะไม่ลองเนาะมันเสียเวลาเนาะเลือดโอเคจริงๆมีส่วนของการที่ใช้ไอ้กรณีเลือดนะแต่ว่าผมคิดว่า ไม่น่าได้นะผมก็เลยว่าจะช่างมันแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวลองอีกกรณีนึงก่อนนะลองดูตอนเที่ยงแล้วก็ไปไอ้ห้องผอดู จุดไฟฟ้าเผาอะไรนะผมเดี๋ยวผมลองอีกวิธีนึงที่ผมอยากจะลองดูนิดหน่อยนะโอเคกรณีไอ้ห้องผอนะผมก่อนที่จะลองวางกับดักน้ำยาวๆก็ว่าไปนะโอเคดูเฉยๆว่ากรณีผอจะเหมือนกรณีรุ่นพี่หรือเปล่านะโอเคที่ระวังกับดักแล้วมันจะเหมือนหรือเปล่านะผมโอ้คนเยอะจังวะ เยอะเหลือเกิน โอเค อ่ะไม่อยู่เนาะเอ้าจะเอาชิบหายแล้ว วางหน้าห้องเฉย sorry แป๊บนึงเทไว้ตรงนี้หนม <laughs> นั่นแหละโอเคผมจะเทไว้แบบว่าให้เหมือนผอฉี่ราดนะผมอารมณ์มันแอบดื่มเหล้ามาเกินไปก็เลยแบบว่ากั้นไม่อยู่นะโอเคก็เลยแบบราดเต็มที่ <laughs> ราดทั่วๆก็ว่าไปนั่นเองนะครับผมโอเคผมวางเรียบร้อยนะผมเป็นทางแบบว่าตั้งแต่เก้าอี้ผอไปถึงตรงด้านข้างนิดนึงนะโอเคสวัสดีผอ
It's, it's you!
โอเคตกใจใช่ปกตินะผม
That would be impossible.
นี่ไง
You must be
เห็นหนองน้ำเนาะให้ผมวางไปถึงตำแหน่งที่นั่งแน่ๆนะผมผมไปดูก็ได้น่าจะได้ตอนนี้เนาะเนี่ยตำแหน่งนี้คือน้ำเนี่ยผมลากเป็นทางนี่คือผอฉี่ราดตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนู้นนะโอเค แค่เราผอยืนนะผมยืนขึ้นมาผอยืนขึ้นมายืนยืนสิ ยืนไหมยืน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 ไม่ยืนเหรอวะ โอเคนี่ไงอ่ายืนแล้วยืนแล้วโอเคโอเคตอนนี้เห็นไหมผอเหยียบน้ำนะผมเอาละ เดี๋ยวเวลาเราหันหน้าฝั่งนี้แล้วก็ปาลงไปนะผมเพื่อฆ่าผอนะผมหนึ่งสองสามไป
Get over here!
ผอมัน นั่นแหละเดี๋ยวได้รู้กันนะโอเคสุดท้ายก็ก็ไม่มีทางที่จะฆ่ามันได้นะผม โอเคเราจะรู้ฟังก์ชันใหม่ของตัวไอเนี่ยถังน้ำเทน้ำได้แล้วก็ลองหลายอย่างที่ผมคิดในหัวตัวนี้มากมายนะผมที่แบบมันก็เฟลบ้างได้ก็คงนิดหน่อย <laughs> ไม่เยอะนะผมที่เหลือผมจะลองฆ่าเอาเดี๋ยวนะอีกแล้วเนี่ยไอประตูห้อง <laughs> วางจะเปิดประตูแล้วมันกดวางอีกแล้วเนี่ยเออ เซ็งนะโอเค ท้ายผมจะลองดูว่าถ้าเกิดเราฆ่าสักห้องเรียนหนึ่งนะโอเคแล้วกันนะถ้าเกิดเราจะใช้เวลาในการทำทุกห้องคงจะเหนื่อยเกินไปต้องมาต่อบันไดขึ้นลงเนี่ยมันเสียเวลานะผมผมเลยว่าจะลองดูกรณีที่แบบว่าลาดเนี่ยทุกคนเนาะโอเคตั้งแต่ <laughs> หน้าห้องยันท้ายห้องยันอาจารย์เนาะโอเคแล้วปึ๊บไปทีเดียวเนาะผมแล้วกันนะว่าจะได้หรือไม่ได้แล้วกันนะผมซึ่ง ก็ใช้เวลาหน่อยในการที่ต้องมันเนี่ยเดินทั่วๆเพื่อสาดน้ำให้ทั่วๆทั้งห้องนั่นเองนะผมเดี๋ยวอยู่ดูด้วยกันนะโอเคว่ามันจะอีกนานไหมนะผมไป โอเคผมทำการเทตามทางพวกนี้หนมให้มันมีต่อไปทุกเก้าอี้ทุกโต๊ะที่ มีคนเนาะโอเค ในชั้นแรกรวมถึงอาจารย์นะผมด้วยแต่ตอนนี้เทไปตรงเนี้ยมันไม่เห็นตรงแอ่งน้ำแต่น่าจะตรงนี้พอดีนะผมผมคิดว่าน่าจะเทไปแล้ว ค่อนข้างชัวร์แต่ไม่รู้มันจะได้ไม่ได้นะโอเคตรงอาจารย์เพราะมันมีพื้นเนี่ยคนละระดับกันนะโอเค ไม่ได้ก็ช่างมันแล้วกันนะให้อาจารย์เห็นตายหมูก็ได้ <laughs> เนาะ นั่นแหละก็ที่เห็นนะผมเป็นทางทุกโต๊ะยกเว้นโต๊ะเราเนาะโอเค ก็เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะระเบิดตู้มเป็นทางได้สวยงามแค่ไหนกันแน่แล้วกันนะครับผมแกดูด้านซ้ายล่างเดี๋ยวนี้ เห็ <laughs> นไอ้ค่าชื่อเสียงปะลบเจ็ดร้อยสิบนี่คือทุกครั้งที่เราไปตักน้ำมาไอ้คนข้างหลังแม่งเห็นรัวๆนะผมว่าลบไปสิบสิบสิบรัวๆนั่นเองนะผม โอเคเนี่ยตำแหน่งนั่งน่าจะอยู่ตรงนี้ด้วยตรงไอ้ในโต๊ะใช่ไหมถ้าเกิด ผ่านอู้ตรงนี้อันนี้ไม่ค่อยเห็นว่ะ <laughs> แล้วเรียกว่านึกว่าไงนึกว่าอยู่ตำแหน่งจุดที่อู้
You're in my personal space.
คนเยอะเลยว่ะ ชิบหายแล้วไง อ่าคนนี้รอดไหมเนี่ยคนนี้จะรอดก็ได้ผมว่านะ <laughs> ถ้าอ่าเขานั่งตำแหน่งนี้แล้วแบบปึ๊บเข้าไปข้างในใช่ไหมขามันจะไม่โดนน้ำปะแต่ก็เผื่อก็ได้เผื่อลองดูว่าคนนี้รอดหรือเปล่านะผมเพิ่มมาก็ได้นะ <laughs> โอเคแหละแล้วแค่รอคนเข้ามานะผมผมว่าน่าจะน่าสนใจอยู่นะโอเค ถ้ามาครบทุกตัวแล้วก็นี่โอเคคนนี้ไงแตะอยู่วะน่าจะแตะอยู่นะแตะตรงปลายขานิดนึงนะผม คงโดนเนาะตอนไม่โดนก็น่าจะโดนตรงตัวไม่รู้ว่าโดนแต่กันแน่นะผมมันตำแหน่งบอกยากนะโอเค แต่นั่นแหละ รอเหยื่อทุกคนมาถึงแล้วก็สังหารให้หมดนะโอเค เราจะกระซวกให้ <laughs> เละเทะแล้วก็ ดูไฟฟ้าการชิ่งของคนในห้องเรียนเรานะผมห้องสอง A หรือ B ได้นะลืมแล้วสองหนึ่งเนาะแค่สองหนึ่งไม่ใช่ A B ด้วย เดี๋ยวลุ้นกันว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟฟ้าอุ้ยเอ้า ฮะ เดี๋ยว ไม่ อะไรอ่ะ เอานับวิชาเรียนเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ อะไรวะ อุตส่าห์วางน้ำแทบตาย แล้วจู่ๆเข้าเรียนปั๊บมันมันตัดไปเลย ยังไม่ใช่ไฟฟ้าใคร อ้า โอเคผมทำการวางใหม่รอบหนึ่งนะครับผมเรียบร้อยแล้ว เสียเวลานานมากก็หวังว่าจะต่อกันได้ทุกคนแล้วตอนนี้นะผมน่าจะได้แล้วแล้วก็มีใช้พวกนี้แหละในการขับไล่คนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้างมีหัวเราะผมทำอย่างนี้นะผมหัวเราะแล้วก็ไป หยิบเอาขันถังพวกนี้แหละไปหยิบแล้วก็ตักไปกลับไปกลับมาเพื่อไม่ให้มันเลอะเกินร้อยจะไม่ต้องตายนะผม ด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะ save เผื่อไว้แล้วกันจะได้ว่าให้ชัวร์ๆเอา อ๋อนักเรียนโอเค อ๋อถ้าเกิดติดสถานะไอ้นั่นนะมีคน alert เช็คดูเมื่อกี้มันไม่ให้ save ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย save ตอนที่เราได้แบตเตอรี่มาแล้วกันนะผม อย่าเผลอพลาดไปวางไว้ตรงที่ไฟฟ้ามีแล้วกันนะด้วยจำไว้ท่องไว้ อย่าเผลอทำตกตรงไฟฟ้า <laughs> ไม่งั้นเมื่อกี้เสียเปล่าหมดนะโอเคต้องไม่พลาดนะผม ผมไม่อยากพลาดอะไรพวกนี้ไปอีกแล้ว <laughs> อ่ะวางไว้เฉยโอเค ตอนนี้ยังไม่ได้เหรอโอเครอครับมาที่เดิมเนี่ยแล้วก็อ่านี่ไงไม่ได้เหรอ อืม เดี๋ยวนะไม่มีใคร investigate ใช่ไหม ไอ้คนนี้นะ ไอ้คนที่อยู่ตรงข้ามคนแน่มีคนหนึ่งนะแต่ว่ามันหายไปไหนไม่รู้นะผม ผมเลย save ไม่ได้เหรอ คือนี้คนตรงข้ามเนี้ยผมไล่ไปนานแล้วนะผมแต่ว่าเขาเขาหายไปยาวๆเลยอะ save ไม่ได้แล้วนะโอเค โอกาสเดียว ผมผมไล่คนนี้ไปตั้งแต่ตอนต้นชั่วโมงอะแล้วก็อยู่ยาวนะโอเค อืมแปลว่าน่าจะ bug กันนะผมว่าช่างมัน <laughs> ช่างมันไปแล้วกันเอาว่ารอเวลาแหละแล้วก็รออาจารย์ค่อยๆมาผมนี่ผมเผื่อไว้มันจะมีปัญหาไง โอเค อันนี้ก็ไม่คุยด้วยเหรอ เอาอยู่สันนะเปียกอยู่นะโอเค <laughs> โอตายัง bug อยู่เหรอ เหมือนถ้าโอซาเราขัดอีเวนต์ไอ้กรณีที่ ตัวเปียกอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะผมมันจะ ไม่ปกตินะผมมี bug ระหว่างทาง แต่ช่างมันเอาว่ารอบนี้น่าจะไม่พลาดแล้วนะผมขอแค่ทุกคนไปตามเวลาพอดีแล้วก็ ผมจะเผื่อไว้ว่าไม่เกินเวลาไอ้นั่นแหละตอนสุดท้ายนะผมแล้วกันนะ ตอนนี้เหนื่อยใจเลยที่เมื่อกี้แบบจู่ๆไม่ได้เนี่ยคือแบบเซ็งมากอะนะโอเค ตัวละครโอเคนั่งประจำที่ น่าจะได้รอบนี้น่าจะได้นะผมว่า อยากลองอาจารย์ด้วยไงก็ผมว่าจะโดน ว่าหมดหรือเปล่าไม่ชัวร์แต่นั่นแหละลากผ่านอาจารย์ไปแล้วผมเลยว่าจะรออาจารย์ด้วยนะผมแล้วก็เรื่องเวลากำลังดีพอให้ ให้มีคนเข้ามานั่งตามที่ให้เหมาะๆนั่นเองนะครับผม โอเคโอเคนั่นแหละเออ โอเค ผมจะลองดูนะผมว่ามันจะตายยกห้องจริงหรือเปล่านะโอเค มา เตรียมพร้อมนะโอเคแล้วกับผมด้วยอ่ะหนึ่งสองสามไป นั่นแหละ โอตนะเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนะโอตนะเปลี่ยนเสื้อผ้า วัดเดแต่ไม่หมุนนะโอเค เอ้าเอ๊ะ ไม่ครบเหรอ โอเคไม่โดนเหรออันนี้ไม่ ไม่โดนฮะ เวท อันนี้ไม่โดนด้วยเหรอ โอสนะโดนนะ โอสนะใช่ไหม นึงนะโอสนะเมื่อกี้โดนปะคือผมเหมือนกับวางน้ำพาดปะตรงนั้นไม่โดนเลยนะผม เอาแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อนี้กลับมาสภาพเปียกนี่ก็เลยเดี๋ยวนะตรงเนี้ยผมก็ว่ามันแตกกันนะเนี่ยแตกกันหมดถึงตรงเนี้ยแล้วก็อันนี้ปะวะ อันนี้ปะแต่ที่คนหน้าก็ไม่ตายใช่ไหมเนี่ยจุดตายมีแค่หนึ่งสองสามสี่ แค่แค่ห้าโอ้อาจารย์ด้วยนะโอเค จุดนี้ไม่ตายอ่ะ เอออ๋อนี่ปะ นี่ไม่โดนเหรอ โอ้ แย่ แย่มากอ่ะ ผมงอนแล้วเนี่ยงอนงอนจริงจังเนอะโอเค ช่างมันแล้วกันนะ ส่งท้ายวันนี้ผมทำการเล่นตัว Easter egg ลับนะอันนึงที่ผมไปเจอมานะผมว่ามีก็คือในส่วนของ Extra ตรงนี้พิมพ์คำว่า pikaloli นะผมรู้สึกนี่เป็นชื่อช่อง YouTube บางอย่างนะโอเค อ่ะ Enter ไป ปะวะ ได้ปะวะ นี่อ่ะ สังเกตดูตอนเริ่มเปลี่ยนตัวละครใหม่ผมเปลี่ยนใหม่นะผมเฉยเลยแล้วก็นี่ไงในส่วนของหน้าหลักจะเป็นนี้ผม pikaloli โหมดนะผมอันที่เขาใส่เข้ามาแล้วก็มีสองปีด้วยนะผมคือได้ทั้งปีใหม่ปีเก่าผมไม่ชัวร์ว่าตอนนี้ทำอะไรได้บ้างนะผมก็เดี๋ยวลองกดเริ่มเกมใหม่และกันตั้งแต่หน้าแรกนะผมเผื่อจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะผมและกันสำหรับ mod นี้เป็น mod ที่โอเค สังเกตดูโมเดลเปลี่ยนไปได้ไหมไอ้หน้า intro ก็เปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยนะผม
This hollow feeling has dominated my life.
ก็ คือมีการปรับบางอย่างตรง
My world has always been cold,
ส่วนของ โมเดล character จากตัวตรงเนี้ยให้เป็นโมเดลของคนนี้นั่นแทนเลยแล้วก็
dark, silent.
ไม่รู้ทำไมนะผมกัน นะแต่ได้ยิน
My mother was exactly like me when she was a child.
ว่าเป็นฟังก์ชันที่ เตรียมไว้ยังทำไม่เสร็จนะผมก็เลย
But when she met my father,
ทำไว้ก่อนนะว่ามันใช้การ ได้นะผมก็เลยเตรียมไว้เปิด
everything changed for her.
ตัวในโอกาสหน้านะแต่
He brought
เรามาดูก่อนนะผมคร่าวๆ
warmth and color and life into her world.
ว่ามีผลอะไรกับ game ได้บ้างแล้วกันนะครับผม
He made her
โอเค เดี๋ยวรู้ฉากอื่นนะจะมีฉากที่ตัวละครที่โผล่มาด้วยตอนเด็กตอนอะไรน
complete.
ม
She told me that
นี่ไงเห็นนะ เด็ก
one day
ตาโตเลยใครวะเนี่ย
I'd meet someone special, just like she did.
เองเป็นใครเองไม่ใช่ยันจัง
Someone who would Cure me.
ตาฟ้าโตโตแบบโตมากอะ
Fix me. Save me.
จนน่ากลัวนะโอเค
I've spent my entire life waiting for that day,
แล้วก็ อืม ก็ คือมีรุ่น
dreaming of the moment when I'd meet the person who would complete me.
เด็กรุ่นโตคือเขาทำ Easter egg กับว่า แบบเนี้ย
It was the only thing for me to look forward to.
จริงจังกว่าเดิม อะ <laughs> ไม่ได้แบบมีแค่เปลี่ยนร่างเท่านั้นแล้ว ก็ใช้ skill ได้
It was my only reason
คือเปลี่ยน โมเดล
to live.
ในตอนเด็กตอนโตได้หนม ค่อนข้างแปลกมาก
And then, one day,
ไม่รู้ story เปลี่ยนหรือเปล่านะโอเคเลยจะรอดูเนี่ยเนี่ยมีตอนไออยู่ในโรงเรียนก็เป็นสภาพนี้นะผมเหตุการณ์เดียวกันเนื้อเรื่องเดียวกัน
I found him.
รุ่นพี่นี่เปลี่ยนไปจริงครับผมไม่ชินกับผมรุ่นพี่ตรงนี้มากกว่าตัวละครหลักด้วยซ้ำอ่ะ จริงๆว่าแปลกแล้วแต่รุ่นพี่นี่คือหนักกว่าเดิมนะโอเค
When I met him, something changed inside of me.
ตาแป๋วมากเลยอ่ะดูตาเนี่ยคือเหมือนอารมณ์ที่
My world was filled with color and light.
จะให้ทายคือ คล้ายๆนั่นปะวะ พวกตัวละคร
It was like I had opened my eyes for the first time.
ตาหวานอ่ะ ไอ้พวกตัวละครแบบว่า การ์ตูนแบบนั่นแหละแนวนั้นอ่ะ
I felt warm.
แนวตาโตๆนะผม
Felt complete.
ไม่แบบ
I felt
เหมือนเซเลอร์มูน
alive.
<laughs> ไม่ชินเลยนะผมโอเคโมเดลก็เปลี่ยนใหม่ <laughs> ตอนแม้แต่ตอนฆ่าก็เปลี่ยนเป็นโมเดลนั่นแหละของตัวนี้นะผมด้วยโอเคนี่ไงมาแล้ว <laughs> ในเกมก็เป็นตามนี้นะผมตาโตกว่าตัวละครหลักใช่ไหมแน่ๆมันแป๋วมากเลยจริงๆนะโอเคเอาว่าเดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมทีนึงโอเควิ่งเร็วกว่าเดิมปะใช่ไหมผมรู้สึกว่าตัวละครวิ่งเร็วกว่าปกตินะผมด้วยโอเคมาตรงนี้ให้ดูแล้วนะผมมันเหมือนจะมีกระกระใช่ไหมนิดนึงบางๆเบาๆนะโอเคแต่ตาโตแบบมากๆนะผมมันที่เห็นตอนนี้มีจุกบนหัวด้วย <laughs> ไม่ได้ทรงผมใหม่นะแต่ที่เห็นอะเป็น easter egg เริ่มต้นนะโอเคถ้าที่ตอนนี้ผมลองดูรู้สึกจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปใหม่นะผมก็เลยว่าจะไว้ก่อนแล้วกันนะผมเข้ามานี่สำหรับการเล่นในตัวไอ update ปัจจุบันแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมเซ็งกับที่ผ่านมาที่พยายามลองดูหลายอย่างก็ fail บ้างเยอะนะผมไว้ค่อยมีอารมณ์กลับมาจะมาเล่นแก้ตัวต่อกันนะผมแต่วันนี้ผมว่าผมพอใจกับการ review update นี้แล้วกันนะผมแค่นี้แหละไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย